โอ๊ยตายน้ำลึกอ่ะ
ลึกเหรอ อ้าว
พี่แม่มึง
โอ้ยแม่มึงเลื่อนลองเลื่อนนะ ก็ต้องสวัสดีทุกคนกันด้วยเนาะเนี่ยอยู่กับช่องออฟฟี่แล้วเนาะวันนี้คือเราก็จะมา vlog หนึ่งวันกับเพื่อนนะทุกคนเนาะฉันแต่งหน้ามาทำไม
แกเป็นใคร แกเป็นใคร
กูว่ากูจะเก็บฟุตกูไม่เอาแล้วอีดอก
ทำไมนะ
จะไปถ่ายตั้งกล้องไว้ตรงนู้น มึงดูสภาพกูดิเลือดไปหนึ่งตลับเจ็บเวอร์ คือห้องนอนนี่กันนะลูกเอ้ย คือเราก็จะมาเล่นน้ำกันนะทุกคนเนาะ โอเค
ถ้ากูเลื่อนลงไปแล้วไม้จะแทงกูไหม
ไม่หรอก แต่นี่เองจะขยับ เป็นไง
สนุก
สนุกวะ
สนุกมาก
อยากเล่นน่ะแต่มันเปื้อนแน่นอนเลย
ไม่เปื้อน ไม่เปื้อน
ไหน
ไม่เปื้อน
ไม่เปื้อน
นี่เราลงช่องไหนวะ
เฮ้ยทางไงก็ลงช่องนี้เลยเนี่ย เปลี่ยนที่ใหม่ ลงช่องนี้เนี่ยช่องนี้เลย
ทำไม
ก็จะได้จำไว้ไงว่าช่องนั้นมันมีช่องพอดี จะได้ลงตรงนี้ตลอด เวลาเราเล่น
อย่าทีบนะออก
ไม่ทีบค่ะ เอาหนึ่ง สองไป อะไรอะ
เปล่า
อะไรนึกว่ามีหิน สวัสดี
ยังไม่ทันได้ยอดเลยมึง
เออจะไปแล้วเนี่ยกระโดดตรงไหนดีตรงนี้แหละ
ตรงนี้แหละ ไปใกล้ๆก่อน
หนึ่งมึงจะเกาะกันนี่ถ้าเกาะกันเราตายนะ แยกกันเราอยู่แยกมือเราตายนะ
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
หนึ่ง สอง กูหลุดแน่นอนเลย ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ ไปบ้านเพื่อนกันนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเล่นน้ำเสร็จเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเล่นน้ำอีกประมาณอีกสักพักหนึ่งแล้วก็ไปบ้านเพื่อนเนาะแล้วเราก็จะจะไป อาบน้ำล้างตัวแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะแล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวกันทำอะไรอีกก็ดูวันนี้เคยคนหนึ่งวันกับเพื่อน เจอกันบ๊ายบาย สรรหาให้อะไรกูทำก็ไม่ได้กูไปไปไหนนะ ไปทำอะไร
ไปบนไล่
ไปบนไร่ พอเพื่อนกันเดี๋ยวเอาขาตั้งกล้องไปด้วยเพื่อไปช่วยเขาทำยกไม้ยกของก็จะได้อัดอีกลับมาบอกว่ามาช่วยพ่อยกไม้ กูก็เดินตามรอยตีนมึงนะ มึงทำอะไรเจ๊ มึงก็เรือล่ม สลายดับสูญอีสัตว์กูเพิ่งไปได้ถึงตรงเนี้ยกูล้มคึบ พอแล้วชีวิตนี้จะพายเรือ จบ
พอกันทีได้ไหม
แล้วซึ่งมันลึกไงเราจะไม่กล้าไปไกลดีแล้วแล้วที่กูไม่ไปไกลกันไปกินอ่ะ
ตอนแรกเราจะไป
อืม
จะไปตรงนู้นจะไปเอาฝักบัวให้ยาย
อืม
แม่ง กูเปียกอะ
กูอยู่อย่างเงี้ยมึงดูกล้องนะกูอยู่อย่างเงี้ยมึง
กูไม่อยากไปแล้วกูเปียกอะ
เออมึงดูนะกูกับตายอะมึง